ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ตอนแรกผมเห็นเห็นชัชชาติด้วย ยี่สิบเอ็ด ชุดรวมแล้ว สองร้อยสิบสี่ ล้านบาท
โอเค
เอาเลยป่ะ
เอาเลย
กินจอลลี่แบร์ไปด้วยได้ไหม
วางเลยพี่
โอเค วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับ เกี่ยวกับงานประมูลกล้องงานหนึ่งจัดขึ้นในไทย จัดเสร็จไปตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมานี่เอง คืองานประมูลที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นงานประมูลกล้อง Leica เป็นตัว limited ที่จัดทำขึ้นพิเศษเพื่อเฉลิมฉลอง มันก็คือตัวนี้นะฮะ มันคือ Leica เอ็ม สิบ พี Limited Edition เฉลิมพระเกียรติเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองห้าหกสอง เพื่อ ยี่สิบสอง องค์กรการกุศล อืม จากข้อความนี้ก็คิดว่าน่าจะโครงการนี้น่าจะแบบริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง อะถูกไหม แต่ว่าเขาคงจะเพิ่งดีลกันเสร็จเพิ่งสร้างเสร็จ Leica เพิ่งผลิตให้อย่างเงี้ย ปีเนี้ย สองห้าหกห้า ก็เลยมาจัดงานประมูลเมื่อวันที่ สามสิบ กันยาที่ผ่านมา ตัวกล้องเนี่ยมี มีสองสีนะฮะ ตัว body เป็นทั้งสองตัวเป็น เป็นทอง ทอง สิบแปด เค แล้วก็มีหนังสีเขียวกับหนังสีเหลือง ชุดเนี้ยเป็นหนึ่งเลน ชุดนี้เป็นสองเลน โดยที่อันเนี้ยทำยี่สิบชุด แล้วก็อันเนี้ยทำสิบชุด แต่ตอนประมูลเนี่ยมัน มันจะเหลือสีเขียวอ่ะ สีเขียวจะ จะเหลือสิบเจ็ดชุด แล้วก็สีเหลืองจะเหลือแค่สี่ชุด หายไปไหน ก็คือทั้งหมดเนี่ยเขา เขาสร้างถวายแก่องค์รัชกาลที่สิบ แล้วก็ ก็มีส่วนหนึ่งที่ท่านเก็บไว้ในส่วนพระองค์กับส่วนที่เหลือก็คือท่านได้มอบให้แก่องค์กรการกุศลทั้งหมด ยี่สิบสอง องค์กร โดยที่องค์กรทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหากับผลกำไรนะเป็นการกุศล เขาก็เลยนำกล้องพวกนี้ ยี่สิบสอง ชุดเนี่ยมาจัดประมูลเพื่อหารายได้เข้าองค์กร เออ ยี่สิบสอง องค์กร แต่ประมูลในไทย ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าอีกหนึ่งอ่ะอยู่สิงคโปร์ ตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยคือประมูลไป ยี่สิบเอ็ด ชุด โอเค พอดีผมได้มีโอกาสไปร่วมในงานประมูลที่ผ่านมา แล้วรู้สึกแบบเออมีความประทับใจนะ มันเซอร์ไพรส์ เรา เราก็ไม่รู้ว่า ว่ามันจะไปได้ขนาดเนี้ย วันนี้ก็เลยแบบเอามาเล่าให้ฟังครับ ในงานตอนเข้าไปตอนแรกเนี่ยเขาจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งตอนนี้ทำใหม่ สถานที่นี่แกรนด์มากก็ไม่ได้ไปนานละเคยไปตั้งแต่ตอนนู้นพวกงานสัปดาห์หนังสืออย่างเงี้ยนะมันก็ธรรมดาอันนี้คือแบบสเปซใหม่หมดเลยคือต้องบอกวันนั้นอ่ะปกติผมแบบแต่งตัวบ้าๆบอๆนะไม่ไม่ได้แบบเรียบร้อยเลยมากวันนั้นเราก็เราก็พยายามพยายามเรียบร้อยละใส่เสื้อเชิ้ตไปกางเกงรองเท้าหนังอะไรเงี้ยก็กะก็เข้าใจว่าอันงานนี้ใหญ่แน่มันน่าจะต้องแบบไฮโซนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าขนาดเนี้ยเพราะว่าพอเดินเข้าไปถึงอ่ะทุกคนนี่คือแบบเหมือนเหมือนงานราตรีอ่ะงานราตรีของคุณหญิงคุณนายอ่ะมีคุณหญิงใส่ชุดราตรีมาบางท่านก็แบบใส่สูทมาเต็มเลยอย่างเงี้ยคือโชคดีมากที่วันนั้นเนี่ยเราแบบเราแต่งตัวดีสูงเราไปเลยว่ะไปถึงก็ก็เห็นคนเยอะนะจะมีโซนหนึ่งจัดนิทรรศการเอาไว้แบบเป็นเหมือนแบบบอกประวัติ Leica แล้วก็มีส่วนที่เป็นพระราชกรณียกิจของท่านรอสิบแล้วก็ความอะไรเกี่ยวกับที่บอกว่าท่านท่านชอบถ่ายรูปท่านมีกิจกรรมตรงนี้ท่านรักมันอะไรยังไงนะฮะเออแล้วก็อีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนถ่ายรูปที่ระลึกโซนเนี้ยผมอยากเข้าไปถ่ายมากตอนแรกผมไม่กล้าเพราะว่าเหมือนคนที่มาถ่ายอ่ะมีแต่แบบมีแต่บิ๊กบิ๊กอ่ะตอนแรกผมเห็นเห็นชัชชาติด้วย เห็นท่านชัชชาติแต่คือแบบพอแบบบอกกับแฟนเงี้ยเขาบอกว่าไม่ใช่อันนี้คือพี่ชายท่านก็คือคุณชันชายอยากไปถ่ายมากแต่เห็นแบบเออใช่เหรอเราเราเข้าไปได้เหรอในโซนนั้นอะไรเงี้ยก็เดินเตะๆอยู่ข้างนอกเพราะว่าเขามีพวกเครื่องดื่มให้จิบรอเนาะคือคือเขาเปิดลงทะเบียนอ่ะให้มาลงตั้งแต่ประมาณห้าโมงครึ่งเราก็ต้องรีบมาก่อนเพราะเราไม่เคยมาเราเพิ่งเคยมางานแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็รองานเริ่มงานเริ่มตอนหกโมงครึ่งมั้งผมจำไม่ผิดนะข้างนอกก็จะมีแบบมีค็อกเทลมีอะไรอ่ะคือจัดจัดแบบอลังเลยเออโซนข้างนอกอ่ะมีเบียร์มีไวน์มีแบบโอเปรมอ่ะ ตอนเราไปถึงอ่ะลงทะเบียนอ่ะเขาก็เขาก็จะแจก paddle มานี่ก็คือเนี่ยเอาไว้ยก เวลาประมูลคือตอนประมูลเนี่ยนะเราไม่ต้องบอกราคาหลักการเขาก็คือเขาจะบอกราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อ่าอย่างสมมติอย่างกล้องเนี่ยที่ทำเนี่ยเริ่มต้นประมูลที่หนึ่งล้านสำหรับชุดสีเขียวแล้วก็ หนึ่งจุดห้า ล้านสำหรับชุดสีเหลืองเวลาประมูลเนี่ยราคามันจะขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆในการยกแต่ละครั้งสมมติคนแรกเขาเปิดเขาเริ่มปุ๊บล้านหนึ่งพอมีคนยกเอาครับเนี่ยมันก็ขึ้นมา ต่อไปก็ หนึ่งจุดหนึ่ง คนยกอีกทีก็ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม พอถึงสองล้านปุ๊บก็ขึ้นทีละ ขึ้นทีละสองแสนละ สองจุดสอง สองจุดสี่ สองจุดหก ไปเรื่อยอย่างนี้เราก็เดินเล่นในในงานเนี่ยไปไปเรื่อยๆอะฮะเดินเดินรอเวลาแล้วกันก็แบบเจอพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่รู้จักเจอคนเข้ามาในงานแต่ละคนนี่ก็บอกเลยว่าเห็นเห็นแล้วตกใจอะว่าแบบเฮ้ยคือเราก็คิดนะว่าแบบ นี่นี่กูมาที่ไหนวะก็ก็มีมีช็อตนี้เหมือนกันนะก็โอเคก็เดินไปเรื่อยจนจนถึงวันจนถึงเวลางานคือหกโมงที่เขาหกโมงครึ่งที่เขาเริ่มประมูลมีถามช่วยพี่หน่อยไหม
แล้วบรรยากาศตอนประมูลเป็นยังไงบ้าง
ถึงเวลาที่เขาเปิดให้เราเข้าห้องเข้าไปนะเปิดเข้าไปปุ๊บในห้องนั้นน่ะจะจัดเป็นโต๊ะเอาไว้ พวกเราก็จะไปนั่งตามโต๊ะที่เขาจัดไว้ให้คือคนประมูลน่ะก็จะนั่งนั่งรวมด้วยกันอ่าอย่างผมเนี่ยได้ได้โต๊ะด้านหน้าติดเวทีเลยข้างๆก็จะเป็นเป็นใครไม่รู้แหละที่เขามาประมูลเหมือนกันเป็นโต๊ะอาหารอาหารที่จัดอย่างดีนะเป็นเป็นแบบอาหารคอร์สโรงแรมอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ที่เวทีก็แบบเป็นวงออเคสตราเลยแบบ โอ้โหรู้เลยว่าที่เนี่ยอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่งานทั่วไปละที่แบบเออที่ใครจะมาก็ได้ก็บอกเลยว่าตกใจเกินกว่าที่คาดว่าโอ้โห อย่างนี้เลยเหรอสำหรับชุดแรกเนี่ยเป็นประมูลกล้องชุดสีเขียวที่มีหนึ่งเลนส์คือตอนประมูลเนี่ยเขาเขาจะจัดเป็น session เอาไว้ก็แบบ session แรกมีห้าตัวอย่างเงี้ยก็ประมูลไปพอครบห้าตัวก็พัก session ที่สอง สาม สี่ต่อไปจนครบยี่สิบเอ็ดตัวตอนที่เริ่มประมูลตัวแรกเนี่ยราคาก็เริ่มที่หนึ่งล้านใช่ไหมแต่พอประมูลจบอ่ะก็คือช็อกก่อนมาผมก็ต้องมีราคาที่แบบ estimate เอาไว้ที่แบบเออจะจบเท่าไหร่คือผมอยากได้ชุดสีเขียวนะเราก็เตรียมเงินไว้ถ้าไหวก็กะว่าสองล้านกระเด็นกระเด็นหน่อยสองล้านห้าคิดว่างั้นอ่ะพอมาปุ๊บตัวแรกเปิดเลยจ้ะหนึ่งล้านล้านสองล้านสามเออไปเรื่อยตัวเนี้ยจบ ห้าจุดห้า ล้านตัวแรกก็ยังคุยกับเพื่อนๆอยู่เลยเขาบอกอ๋อตัวแรกเนี่ยไม่เป็นไรมันมันจบแรงเพราะว่าเหมือนแบบคนตื่นเต้นกันอยู่เอ็กไซต์กันอยู่ก็คือแบบกลัวไม่ได้อะซัดซัดซัดเดี๋ยวพอตัวหลังๆอ่ะน่าจะแบบดาวลงมา แต่คือเอาง่ายๆว่ามันเกินงบที่คิดแล้วล่ะก็คือแบบโอ้โหไม่ไม่ใช่ละเออเขาก็ประมูลต่อไปเรื่อยมันก็ไม่มีแล้วกลายเป็นว่าห้าล้านเนี่ยตัวเนี้ยคือตัวที่ถูกที่สุดในงานประมูลนี้แถมยิ่งพอประมูลไปเรื่อยนะมันพอเข้า section ที่สามอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไม่มีแล้วที่จะมาเริ่มที่หนึ่งล้านบาทกับ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไม่มีไม้แรกยกเลยปึกหกล้านครับไม่อยากเสียเวลารู้กันอยู่แล้วรุ่นใหญ่เขารู้กันว่ามันไม่มีทางที่จะมาจบแบบสองล้าน
สิบแปดล้านบาทค่ะ สิบเก้าล้านบาทค่ะ
สิบเก้าครับ
มีคนสู้นะคะ New High New High สิบเก้าล้านบาทยี่สิบล้านบาทค่ะ
ครับผม สิบเก้าล้านครับ ยี่สิบครับ
ณจังหวะนั้นเนี่ยคือแบบผมแม่งคิดตัวเองแล้วกูมาทำอะไรที่นี่วะอารมณ์เหมือนแบบเป็นเป็นกูเป็นฝุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบก็คือแบบแต่ละคนก็นั่นแหละพอ section ที่สามเนี่ยราคาแตะสิบล้านแล้วนะกลายเป็นว่าที่เราคิดไว้ว่าว่ามันต้องราคาเท่านี้มันไม่ใช่ละชุดสีเขียวนะ session ที่สามอ่ะรู้สึกจะจบเท่าไหร่นะเก้าล้านมั้งแล้วก็ไฮไลท์ของอันนี้ก็คือตอนประมูลสีเหลืองราคาเดือดมากชุดนี้ผมก็ไม่ได้จ้องนะแต่ก็กะว่าราคาน่าจะอยู่สักสามล้านนะเต็มที่ปรากฏว่ารู้สึกจะจบ สิบเอ็ด ล้าน ตัวแรกของสีเหลือง และตัวที่แพงที่สุดในงาน ก็คือสีเหลืองจบที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท รวมแล้วทั้งงานนี้ในค่ำคืนนั้นน่ะมูลค่ารวมของทุกชุด ยี่สิบเอ็ด ชุด รวมแล้ว สองร้อยสิบสี่ ล้านบาท คิดไม่ถึงว่าจะไปถึงขั้นนี้ คือแบบประทับใจ ก็ประมาณนี้ คือเป็นครั้งแรกที่เคยได้ไปไปร่วมงานแบบนี้ งานการกุศล แล้วก็ครั้งแรกก็ก็โดนยิ่งใหญ่เลย ก็รู้สึกยินดีกับทางองค์กรทั้ง ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ที่แบบโอเคงานถือว่า success ราคาเนี่ยเกินเกินกว่าที่คาดไว้มาก ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน แล้วก็ถ้าชอบสนใจพวกกล้องการสะสมต่างๆอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ผมก็ขอฝากช่องของเราไว้ด้วย ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ถ้าให้ดีก็ก็แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทำไมพูดดีวะ
ดีสุดเลยอันเนี้ย
จบแม่งยากเหมือนกันนะ
เอ้ยดีมากเลยพี่อันเนี้ย
ดีเหรอ
smooth มากเลย
เออ